โอ้วันนี้ร้อนเนาะ
โคตรร้อนเลยแหละ
เออ มีอะไรเล่นเปล่า
ไม่มีโอ้โห
น่าเบื่อชิบหายเลยว่ะมาโรงเรียน
เล่น เล่นอะไร
อยู่นะ เล่นปะ
มันคืออะไรวะ
มันคือเครื่องบินน้องกูซื้อมาน้องกูไม่เล่นแหละ
อ๋อแล้วไปลักของน้องมาเล่นทำไมอ่ะ
เอ้าก็มันไม่เล่นก็เลยแบบเอามา
ไหนดูหน่อย แล้วมีคนประกอบเป็นไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะกูก็ประกอบไม่เป็นอ่ะ
เออไปดูวิธีการประกอบกัน
ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการประกอบนะคะ เรามารู้จักกับเครื่องบินพลังยางกันก่อนเลย เครื่องบินพลังยางนะคะ คือเครื่องบินจำลองประเภทที่มีหน่วยกำลังขับเคลื่อนในตนเอง โดยใช้แรงบิดจากการคลายตัวของยาง มาหมุนใบพัดเพื่อสร้างแรงฉุด หรือผลักให้เครื่องบินจำลองสามารถเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ
หลักพื้นฐานของการบิน เครื่องบินสามารถบินอยู่ในอากาศได้ เพราะมีแรงที่กระทำต่อเครื่องบินอยู่สี่แรง แรงทั้งสี่นี้จะกระทำตลอดเวลาขณะที่เครื่องบินกำลังบินอยู่ในอากาศ แรงทั้งสี่คือ แรงยก แรงดึงดูดของโลก แรงขับไปข้างหน้า และแรงต้านทานหรือแรงฉุด แรงยก เกิดขึ้นโดยความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นที่พื้นผิวด้านบนของปีก เมื่อเปรียบเทียบกับความกดอากาศที่พื้นผิวด้านล่างของปีกเครื่องบิน หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ แรงที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวด้านบนของปีกน้อยกว่าแรงที่เกิดขึ้นที่พื้นผิวของปีกด้านล่าง ตามหลักของเบอร์นูลี ทำให้เกิดแรงยกขึ้นข้างบนที่ปีกของเครื่องบิน แรงขับเคลื่อน คือแรงที่ขับเคลื่อนไปข้างหน้า จะเป็นแรงผลักหรือแรงฉุดที่เกิดจากเครื่องยนต์ของเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์ลูกสูบ เครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ต หรือเทอร์โบแฟน แรงดูดของใบพัด แรงโน้มถ่วงโลก เกิดจากแรงดึงดูดของโลก แรงนี้กดหรือดึงเครื่องบินลงมายังโลกของเรา ถือว่ากระทำที่จุดศูนย์กลางของแรงของเครื่องบิน แรงต้าน เป็นแรงที่กระทำตรงข้ามกับแรงที่ขับเคลื่อนเครื่องบินไปข้างหน้า โดยเฉพาะเป็นแรงที่ต่อต้านการเคลื่อนที่ของวัตถุในอากาศ มีทิศทางขนานกับวัตถุที่เคลื่อนที่ นี่ก็คือแรงเสียดทานของอากาศที่ผ่านส่วนต่างๆของเครื่องบิน แรงต้านเกิดจากการกระทบของอากาศ การเสียดทานของพื้นผิวเครื่องบิน และแรงดูดเนื่องจากอากาศแทนที่ ในส่วนของอุปกรณ์ก็จะมี ไม้ ปีกเครื่องบิน กาวสองหน้า โครงเครื่องบิน ใบพัด และยาง